จากเด็กสมาธิสั้นสู่เจ้าของเหรียญโอลิมปิกมากที่สุดในโลกได้ยังไง ถ้าคุณเคยคิดว่าเราไม่น่าจะเก่งได้หรอก เรื่องของคนคนนี้จะเปลี่ยนความคิดของคุณไปตลอดกาล ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรอยยิ้ม podcast พื้นที่เล็กๆ ที่จะพาคุณไปพบกับแรงบันดาลใจดีๆ ในชีวิต วันนี้ผมจะพาคุณไปรู้จักกับผู้ชายคนหนึ่ง ที่ตอนเด็กเคยถูกบอกว่าสมาธิสั้นเกินไป จะเอาดีอะไรไม่ได้ แต่วันหนึ่งเขากลายเป็นคนที่ชนะเหรียญทองโอลิมปิกได้มากที่สุดในประวัติศาสตร์โลก และใช่ครับ เขาชื่อ Michaelphelps และเรื่องราวของเขาจะทำให้คุณเข้าใจว่า บางครั้งข้อเสียที่คุณมีอาจกลายเป็นพลัง ถ้าคุณไม่ยอมแพ้ Michaelphelps ตอนเด็กไม่เคยอยู่นิ่งเลย เขาวิ่งไปวิ่งมาขยับนู่นขยับนี่อยู่ไม่สุข พ่อแม่พาไปพบแพทย์ และคำวินิจฉัยคือสมาธิสั้น ในห้องเรียนเขาเบื่อง่าย จดจ่อกับอะไรนานๆไม่ได้ เด็กบางคนโดนตำหนิ แต่แม่ของเขากลับเลือกพาเขาไปสระว่ายน้ำ น้ำทำให้เขาสงบ เพราะการว่ายน้ำต้องโฟกัส ไมเคิลเริ่มว่ายน้ำจริงจังตอนอายุแค่ 7 ขวบ และพออายุ 11 ปี เขาได้เจอกับโค้ชที่ชื่อว่าบ๊อบโบแมน บ๊อบไม่ได้มองว่าเด็กคนนี้สมาธิสั้น แต่บ๊อบมองว่าเขามีพลังงานมากมาย รอแค่มีเป้าหมาย นั่นคือการว่ายน้ำ โค้ชเริ่มฝึกแบบโหด ไมเคิลว่ายทุกวัน ไม่มีวันหยุดแม้แต่วันคริสต์มาส ใช่ครับ ขณะที่เด็กคนอื่นเล่นเกม Michaelphelps อยู่ในน้ำ อายุแค่ 15 ปี Michaelphelps ได้ติดทีมชาติสหรัฐอเมริกา และได้ไปแข่งโอลิมปิกครั้งแรกที่ซิดนีย์ปี 2000 เขาไม่ได้เหรียญ แต่เขาได้ประสบการณ์ที่จะเปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาล จากนั้นเป้าหมายของเขาคือ ไม่ใช่แค่เป็นนักกีฬาว่ายน้ำ แต่ต้องเป็นตำนาน เฟลป์สว่ายน้ำวันละ 5-6 ชั่วโมง ว่ายประมาณ 80 กิโลเมตรต่อสัปดาห์ ไม่มีวันหยุด ไม่มีข้ออ้าง ไม่มีคำว่าเหนื่อย เขาบอกว่า ผมไม่กลัวคนเก่งกว่า ผมกลัวคนที่ขยันมากกว่าต่างหาก ปี 2004 ที่เอเธนส์ Michaelphelps คว้า 6 เหรียญทองบวก 2 เหรียญทองแดง โลกเริ่มหันมามองว่าเด็กคนนี้ไม่ธรรมดา แต่ปี 2008 ที่ปักกิ่ง เขาทำในสิ่งที่ไม่มีใครในโลกเคยทำ ชนะ 8 เหรียญทองในโอลิมปิกเดียว 8 เหรียญทองจาก 8 รายการแบบไม่พลาดเลย แต่เบื้องหลังของชัยชนะ ไมเคิลเริ่มรู้สึกว่าโลกนี้มันเงียบเกินไป เขาเข้าสู่ภาวะซึมเศร้า ดื่มหนัก นอนไม่หลับ รู้สึกว่าไม่รู้จะอยู่ไปทำไม ทั้งที่คนทั้งโลกมองว่าเขาคือฮีโร่ เขาบอกว่า ผมอยู่ในจุดสูงสุดของโลก แต่รู้สึกว่างเปล่าอยู่ข้างใน Phelps เลือกเข้ารับการบำบัด เขาเริ่มฝึกสติกับนักจิตวิทยา เริ่มเขียนไดอารี่ และหันมาดูแลใจตัวเองมากกว่าร่างกาย เขาเริ่มพูดถึงสุขภาพจิตอย่างเปิดเผย และบอกว่าการขอความช่วยเหลือไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่มันคือความกล้า Michaelphelps retire หลังคว้า 28 เหรียญโอลิมปิก กลายเป็นนักกีฬาที่คว้าเหรียญมากที่สุดในประวัติศาสตร์โลก แต่สิ่งที่น่าชื่นชมยิ่งกว่านั้นคือ เขาใช้ชื่อเสียงช่วยรณรงค์เรื่องสุขภาพจิต เปิดมูลนิธิช่วยเด็กสมาธิสั้น และพูดในที่สาธารณะว่า ผมคือหลักฐานว่าคุณไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบ แค่คุณอย่ายอมแพ้ให้กับตัวเองเท่านั้นเอง และนั่นคือเรื่องจริงของ Michaelphelps จากเด็กที่คนบอกว่าไม่มีสมาธิ กลายเป็นเจ้าของเหรียญทองโอลิมปิกมากที่สุดในโลก ถ้าชีวิตคุณวันนี้ยังไม่มีใครเห็น อย่าเพิ่งท้อ เพราะบางทีโลกอาจกำลังรอเวอร์ชั่นที่พร้อมแล้วของคุณอยู่ก็ได้ หากคุณชอบตอนนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม หรือกดแชร์ให้เพื่อนของคุณได้ฟังด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้ากับรอยยิ้ม podcast พื้นที่เล็กๆ ที่จะพาคุณไปพบกับแรงบันดาลใจดีๆ ในชีวิต สวัสดีครับ